ตรงมาล้านหนึ่งเขาก็ว่าจับนี่แหละ
โอ้ โดยโดยแต่ว่าแม่ป้านี่ตัด
เพิ่นหันแล้วข่อยถึงเมื่อข่อยว่าเรื่องเมื่อกับเมื่ออยู่ดอกข่อยว่าข้องว่ามาเว้ากันยกเสื้อก่อนข่อยก็บอกว่า อันนี้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่มาอยากให้ข่อยถึงเมื่อพุ่น
โอ้ แม่ป้าน่ะอยากให้ตู้จานลง
เมื่อเว้าอยู่พุ่น
ลงไปเว้ากันก่อนเนาะจังสิมาพร้อมกันเนาะ
อืม เออมันก็ธรรมดาจ้ะเนาะ
อืม
อืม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 มีเรื่อง ให้เถียงผิดกันก็ต้องอยากให้เว้ากันก่อนว่าซั่นเนาะ บ่อยากให้
เออข่อยอยากให้เว้ากันก่อนอันนึงอันสองมาคือ
เฮ็ดให้เว้าอีกเทื่อนะ
จาก เรื่องข้าวแก้วชิ้นดองหันแหล้วของบ่ข้างไห้เนาะถ้าก็ให้เงินหมื่นเดียวมีแค่เงินหกอ่ะ ของเว้ากันว่าข้ามบาทหนึ่งก็อยากให้มันเฮ็ดมันตกมันแตกแล้วมันขาด
โอ
เอ้อเขาว่าพักกันว่าเดือนที่สองวันที่ที่หา
คำ คำนี่ท่านได้ให้บ่
ในบทบันทึกสัญญาเขาก็มีเบิดบ่แม่นว่าบ่มี
พนินใจก็ดีนี่
โอ้เป็นพยานหลักฐานนำกัน
ว่าสิเว้านั่นเพียงบ่แม่นว่าค่อยสิจะหาเว้ากับเราอืมๆคนบ่เคยเว้า
ที่ลึกดีตู้จาน
อืม คันว่ามาก็ว่ามาบ่มาก็ว่าบ่มาโลดสิมีปัญหาไปจังกับข่อยเช้าเช้า
โอ้ยตู้จาน อื
อืม
ม
มันสิเว้าไปจังเมียนั่นตีไปจังเฮ็ดไปจังคนฆ่าคันว่าว่าตีบ่ค่อยตีว่าเจ้าบ่ได้ตี เมื่อไปจังซั่น
เออ
ก็บ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าบ่ได้ด่าบ่ได้เถียง
ตู้จานบ่ได้ตีเนาะ
ตีเพียงหมู่เจ้าก็ยังยินแล้วว่าเราเว้า
ได้ยินได้ยินมื้อน่ะบ่ได้ตีบ่ได้หยังว่ะ
แน่ ย่านวานหมู่เจ้าบ่ยิน สิเว้านั่นจัง
อื
เว้าน้ำพีอยากได้อันเงินน้ำข่อยนั่นล้านนั่นนั่นกับมันโทรศัพท์นั่นเมื่อให้
ม
เจ้าภาพเมื่อให้เราเท่าใดพ่อตู้
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งกับโทรศัพท์หน่วยหนึ่งโทรศัพท์ก็หน้าจอแตกแหละข่อยกลับไปแปลงเบิดสี่แสนพุ่น
อ๋อเปลี่ยนให้ใหม่หมด
เอาแล้วของเมียเนาะ
อืม
ของอยากได้ให้เมียนั่น เออก็ของว่าเมียนั่นที่มา ย่านว่าไปค่ำไปมืดมามาค่ำมามืดเลยสิโทรหาข่อยนะเว้านั่น
อืม
บัดเอาโทรศัพท์มาฮอดล่ะบ่
ว่าไปหลายเออใหม่ติ
อืม มันก็ว่าไปลายใหม่แล้วมันปีนปั๊บแล้วมันปีนก็ปีนนะมีปัญหาเพียงพะยังว่าว่าเดี๋ยวเราดีก็ว่าโลด
อืม
ของเราคือเห็นอยู่เราผิดหวังเราจากมานี่อีอันนั้นอีตู้อีตูนอยู่พวก อยู่อันดอนขมเหมาพุ่นเรามันว่าว่าเจ้าจักบทปรณปนั่นโทด่ามันจังจันจังที่อ้าวโก
อ๋อ
ย มันแม่นความอีอันนั้นพุ่นอันนี้นั่น
อืม
เจ้าจักละบอนป้าบุญโฮมมาอยู่น้ำเจ้าน่ะมันผิดหวังได้มันจากเมือนั่น
อ
อืม
บ่ผิดหวังมันบ่เมือดอก
ืม อืม
อืมอืม
เออมันบ่เอาดอกแต่มันสิปะหัวเทือนหัวชานั่นเมื่อหาเจ้าน่ะมันผิดหวัง
อืม
โทด่ามันอีขั้นหีเขี้ยวเจ้าพี่ว่ากับมันนั่น
อันตอนโทรมาชุนั่นบ่
อืม
เออ สิเว้านั่นไปสั่งบ่แม่นอันนั้นได้ด่ามันนั่น
โอ้
บัดบับผลสุดท้ายแหละมันแม่นความมัน มันแม่นความเอียนอันนั้นผู้โลดนั่น เออพังมึงเด้อละมันว่า
อืม
คนคันมันบ่จริงใจนั่นมันนั่นอันนั้นอันนั้น เฮือนชาติมันมันปะฉะนั้นมันอะไรเลยแหละนี่ชะมือหนึ่งชามเถื่อเบิ่งเด้อเบิ่งเฮือนให้กูเด้อเด้อ
แม่น
เบิ่งการกกนั่นเบิ่งงานนั่นอันนี้คดแน่ดอกไม้อยู่หันอยู่นี่
อืมอืม
คันว่ามันจริงใจมันห่วงนะนั่นน่ะ ไปหน้าเลยอยากตายก็ตายอยากยังก็ยังนะอยากเป็นอะไรก็อย่ามันนะเบิ่งในเด้อย่านปวกขึ้นเฮือนกูนั่นน่ะนี่
อืม
ปรากฏว่า เอาก้อยชำว่าภาค มาอยู่ชำภาคจับไม้ มาอยู่น้ำเฮาน่ะโอ้ย
อืม
เฮาก็พังอยู่เลยเราเอานะเราก็อย่าเล่าว่านะเราบ่บ่ได้เมื่อ ชนไปช้ำบ่แลรถ แม่นอะไรเออ
ไปผู้ที่รถเนาะ
ไอ้นายนี่เช้าอืมย่าและว่าเช้านี่คอยเอาแต่เจ้านี่คอยบ่เอาไผดอกเอ้าอยากเอา ไผก็เอาบ่เอาก็ย่าแล้วเรื่องของเจ้าคอยเชื่อบ่ย่า บ่ให้กายชีพมือที่นี่ไปนั่น
ประตูนี่บ่ย้าเนาะ
อันเมียน่ะมาฮอดเฮือนคอยโลด
อืม
แน่มึงโลด
อ๋อต
คอยสิเว้าอามหอมเพียงลูกคอยกับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ สิออกรถมาให้เงินก็สิพากคอยว่า มื้อฮื้อนี่ให้มันได้เงินนั่น มาให้กูนั่น
อืม
กูจะไปหา คนมันอยู่น้ำกูได้ไปโลดลูกก็ดีพอเอ้ยไปหามา ดูแลเจ้าละดีแล้วคอยกับโมคอยกับบ่ได้คุ้มเจ้า
อืม
เขาอยู่คนละทีบละแดนนะลูกนะเว้าในนี้
อืม
อืม บ่แม่นหยังดอก
เขาก็ดีอยู่ลูกก็เนาะ
อืมแล้วเป็นไงแม่ตู้นั่นจังแล้วเราเมื่อเราบ่มาว่าเออบ่มาแล้วก็ตามเรา ไปไปหาบาทนี่นั่นนะเจ้าถามคักแน่เด้อพ่อ ถามในไหนถามว่าเจ้าเมื่อนี่เมื่อหา หาเรื่องหาลายบ่หรือว่าเมื่อหาเงินหาคำหรือว่าเจ้าที่เมื่อจริงใจเจ้าที่เมื่ออยู่เมื่อเช่าอยู่น้ำข่อยเท่าอันชิ้นชีวิตชีวาของเจ้าเออ
อืม
เจ้าจังเอาคันท่าว่าโอ้เมื่อเบิ่งซะก่อนนะเมื่อเบิ่งแล้วบ่ให้เขามาหรือมาเบิ่งนั่น
บ่ต้องมาเนาะคันมาเบิ่งซื่อๆบ่ต้องมา
มาเบิ่งชนะเจ้านั่น บ่บ่ต้องมา
โอ
อืม
เออให้
้
ให้หนีหนีอยู่
อืม
คอยบ่มักแน่นั่น
อืมอืมอืม
แปลว่ามาแหละกันเป็นอะไรก็ตามคนบ่มีผิดกันแล้วบ่มีดอกผัวกับเมียน่ะต้องมีจังซั่นจังซี่นะอันนี้บ่อยากให้เว้าหยังมันบ่แม่นพระลิ้นจี่อยู่ในวัดใด
แม่นแม่นแม่นความประตู บ่แม่นพระอรหันต์
เออแม่นบ่แหละมันต้องมีคนเว้ากับคนอยู่ในเฮือนนำกัน
<laughs> อืมอืม
บ่เว้าในหนึ่งต้องเว้าในหนึ่งกันนะเว้าหยังก็บ่ให้เว้าว่าหยังก็บ่ให้ว่าโยก
อืม
อืม
มันกัดหยิบปากแม่นเท่านั้นแล้วบ่ให้มันเว้า มันต้องมีเว้าเพิ่นเว้าโตโตบ่เว้าเพิ่นคือกันเดียวนี้แหละเว้าเออนอฮอมุกถามแม่เบาแหล่
อืม
อ่าชาวหนุก
อืม
มาบ่ปะบุญมาเมื่อเมื่อหั่นเด้
อืม
โทรเบิ่งเพิ่นว่าเป็นไดตุจาน
ฮะ
โทรเบิ่งเพิ่นเป็นไดเนี่ย
เออโทรเบิ่งก็โทรบ่เป็นหยังดอก
ให้ประตูคุยเนาะ
ให้หมู่เจ้าเว้าเบิ่งว่าเป็นไรจังบ่มาป้า
เออตกเนาะ
สิเว้าบ่แม่นว่าค่อยเชียนอันนั้นเนาะ อืม อันพังน้ำกันนี่แหละเช่นอะไรใช่นี่
เราอัดเสียงมาบ่
เรานี่เรานิ่มเรานิ่มมันนี่มาใช้ได้นี่
อืมฟังบ้างดู
ฟังเด้อ
กันในความลับความดีหรือบ่ฟังสิเว้าจังไดอีก
อันนี้
กันในความลับความดีหรือบ่ฟังสิเว้าจังไดอีก
นี่เราเอามานี่
อืมตัวเทิงเลยจ้ะ
เออ
โทรก็บ่รับบ่รับแล้วก็ดี
เออ
โอ้ยเราโทรหาเจ้าเจ้าบ่รับน่ะเด้
เจ้าบ่หลับ
บ่ฮับอันคอยบ่ได้ยินคอยคอยอยู่ตารางที่ตอนนั้นน่ะนี่เด้อนี่
เจ้าก็โทรไปเราจะเว้าน้ำเจ้า
พัง
อืมเจ้าอยากว่าเราอยากว่าเจ้าได้น่ะ อยากให้เจ้า นั่นนะ
พังพัง แล้วบ่ฮับฉันออกจากนั้นแล้ว
เราบ่รับเจ้าซ้ำ
บ่ฮับนะ
เราบ่ได้ยินเราก็ได้
บ่อย่างนี้เราก็บ่ฮับเราหายเลยทีนี้นะ อืม อย่าอะไรจังอันนั้นชุมนั้นมาจากก่อน
อืม ตอนนั้นยังโทร
ถ้าพังนำกันหลายคน ไม่ยากดอก
อืม เนาะตูจาน เนาะตูจานบ่รับสายเนาะแม่
เราบ่รับสาย
เราบ่ฮับ
ป้าเนาะ
อื
แล้วเธออยู่หันแล้วก็บ่ฮับคือ
ม
อืม
เพิ่นว่าเนี่ยจักชิบเช้าชายแล้วบัด บัดบัดเราหับเลยเราไปใช้จะบ่หับโทรศัพท์เอาคอยมัดหัวอยู่ตารางพี่แล้วว่า
อืมเดี๋ยวแปลงหัวแปลงแค่อยู่
อืม
เนาะตูจานให้กูวัยรุ่น จะเอาเมียได้เลย
เอาบ่เอาเช่นไหนไผจะอยู่นำข่อยมาเฮ็ดหม้อแกงแรงง่าย
หมู่บ่อยู่นำเนาะ
อยู่ผู้เดียวก็เมื่อ
อยู่ผู้เดียว
บัด
อยู่เนาะ
มันก็อยู่บ่ได้เด้
บัดหมู่บอกบัดหมู่
งัวควายคนก็มีบ่แม่นว่าข่อย
ตูจาน บัดหมู่บอกว่าบ่ให้เอาบัดหมู่มีเมียเนาะ
เอาแล้ว ป้าได้แม่คือข่อยนี่อยู่ผู้เดียว ลูกก็บ่ให้อยู่นำคือข่อยนี่อยู่ได้บ่
เออ
ข่อยแล้วบ่มันยังอยู่ไปนี่
ตุจานหลายคนบ่แนะนำว่าบ่ให้เอาเมียนะ
โอ้จนพิษกัน กับเชี่ยวนี่ในบ้านนุ่นหางนี่เมาตื้อนี่เอาไปยังมันว่าไป
บัดบัดหมู่ได้ซะบัดเจียวเด้
เสียมีป่ะ
บัดเชี่ยวบัดลูกก็ชี้ห้าคนบัดเมียแน่อยู่นำกันเออ
<laughs> บัดเฮาแล้วอยู่ผู้เดียวติ
เอออยู่ผู้เดียว
โอ้ยมันอยู่บ่ได้เด้เนาะ
คนนี่บ่ว่าคือกันกับหมอนั่นอยู่อยู่ใต้พุ่นตัวข่อยนั่น เว้าโทรมาเออเว้าเด้อนำผู้เช้า
อืม
อืม
บัดโทรไปใส่ผู้เช้าผู้เช้าเว้าความลาวบ่เป็นบ่ละปอแปะ
เอาแล้
โทรว่าข่อยว่าเอาบ่ข่อยนี่เอาบ่
ว
เอา เออ
สำนั้น
เบิดเท่านั้นเว้าความลาวบ่เป็นพวกตะโอยน่ะ โอ้ยข่อยว่าอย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 ่าเว้านำบ่เป็นดอกนี่นะคนบ่จักความลาวนี่ว่า
กันแม่นประตูเอามาเขาว่าแบบนั้นบ่เป็นประตูจะเอาอยู่นำเขาได้บ่แบบนั้น
เออ
เอาเมียเก่าเมียข่อยเมื่อบ้านกลางนี่ก็บ่บ่จักคือกัน
อ๋อ
มาแล้วก็บ่ฮอดพอเดือนเป็นเบิด รู้จักเบิด
อืม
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 สิว่าไปนี่มันบ่แม่นเจ้าเห็นแล้วว่าฮู้เมียข่อยอันผู้บ้านกลางนี่
อืม
มันบ่แม่นขี้ลายใด
อืมเมียงามเมียงามตุจาน
ข่อยสิให้ ฮะ
เมียเมียงามเจ้าน่ะ
ติดต่อยังติดต่อได้บ่ตอนนี้
บ่ติดต่อบ่ได้เดี๋ยวนี้
อืม
คันติดต่อได้ข้อยก็
อ่า
สิลงไปหามันนี่แหละข้อยคิดฮอดอยู่เมียผู้นี้ก็ดีฮะข้อยบ่เว้า
เนาะ
แปลว่าคันเว้าบัด
อืม
คือกันกับเมียเห็นเมียรู้จักบัด เมียสิว่ายังพัวพันกับเมียเก่าอยู่นะนะแล้วข้อยย้าน
เก่า อืมแม่นความประตูแม่นความ
อืมอหลีได้
แม่นแม่น
คันเอาเมียเข้าคิงเข้าเนื้อแล้วหึลิ้นเช้าก็ก็บ่ลิ้น
อืม
ข้อยบ่เคยจักเทื่อว่าอันเอาเมียแล้วมาลิ้นเช้าข้อยลาบแล้ว เสียเงินเสียคำย้อนผู้ชาวนี่ก็หลายแหละ
อืม
อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
อันย้อนว่าเอาเมียแล้วไปลิ้น
มีหยังหักแต่ว่าอันนั้นไหนแม่ป้าเราบอกให้เอาดูว่าเรายากอะ อันนั้นเนาะตุจานเนาะ
อืมอืม
เฮาก็บ่เว้าอันนั้นต่อเราเด้อตุจานเด้อเจ้าก็ได้
บ่บ่บ่เว้าบ่เว้าเฉียบสีอีก
บ่เว้าเสียดสีหรือว่าเว้า
เป็นไรก็ตามอยู่บ่ได้แล้วก็เมื่อ
ใส่ร้ายเราให้เราเสียหาย
เออบ่แม่นว่าที่นั่นเออ
ไผมาสัมภาษณ์ก็ได้ให้เจ้าเว้าแนวดีอย่าห่างกันแบบ
บ่เว้าว่าจังซั่นจังซี่เออ
ด้วยความบ่เข้าใจอีหยังนี่แหละเราอยากเมื่ออยู่พุ่นก็เมื่อ
เออคน ทำ ทำบ่
ตุจานก็เมื่อบ่ได้ก็อยู่พี่แบบนี้นะ
เอาก็อยู่พี่แหล้วมีผู้มักมันท่านให้ก็
ต่างคนต่างมีทรัพย์สินว่าซั่นซะ
ค่อยมีผู้มักมันท่านให้ค่อยก็เอาเล่ากับเอาค่อยก็บ่ห้ามจำดอกว่าเออเมียนั่น
แม่นต่างคนต่างมีทรัพย์สินแหละก็
เมื่อหนีเมื่อแหละเมื่อหาเอาลูกกับผัวโย่ไผก็หากุ้มไผกุ้มมันบ่แม่นว่าสิไปอันปะผัวแล้วผัวอันผู้ปะแล้วสิเมื่อกุ้มค่อยก็กุ้มบ่ได้ได
อืม
อืม
อยากเอาไผก็เอา เออค่อยก็บ่ได้ห้ามว่าโอ้อัน
อืม
อันปะค่อยเลยเมื่อแล้วเอาผัวหืมอยากเอาไผก็เอาเอามืออื่นมือฮื้อนี่ก็เอาโลด
แล้ว
อืม
ผมก็บ่ได้ว่าหยังอืมเป็นจังซี่นะ
แต่เนาะ อืม
เอาตุจาน
เรื่อง อืม
เอาว่าถามด้วยความซื่อตอนนี้ยังคิดฮอดแม่ป้าบุญโฮมอยู่บ่
เอาก็ขึ้นฮอดนั่นแหล้วเว้า
อืม
คิดฮอดอยู่เนาะ
อืมอืม
ยังคิดฮอดอยู่
หากเราบ่มาเนาะ
เราบ่มาเลยสิไหนกับเรา
อันนี้
ก็ตามเราแล้วนี่เด้นี่
คิดฮอด อ
เมีย
เอ
เมียืคอย
ม
อต่อ
พลเมืองนั่น
งามงามงาม
เบิ่งเอาน่ะงามที่ไล่ก็ดีนี่
เมียผู้เมื่อ
งามงาม
เออ
เมียก่อน
เออ
ป้า
อดีต
เมีย
บุญโฮมสิ
อดีต
บ้านกังอันนี้เมียบ้าน
มา
แมน
กังนี่
อดีตประตู
แล้วอาบน้ำลงชานนี่คอยถ่ายเอานี่
อ๋อ
เข้ามานี่น่ะไหนอันนี้ผู้นี้
อดีตประตูอัน
เอออันนี้นี่
เนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ได้ลูกเรานี่เห็นบ่นี่ลูก
อ๋
เออเลย
ลูกลูกเรานี่นะ
อเพิ่นจะเป็นตาแพงเนาะ
เออเราเราอุ้มเมื่อไรนี่อีนี่นะ
อืมเอาอันนี้ก็ยาดอกตุจานในเมื่อวิทย์
อืม
คำ
เออ
เดียว
คำสมัยอันนี้นั่นคือ
อืม
แม่น
คำสมัย ลูกเราโอ้โธ่
อันนี้ก็ เราเมื่อเมื่อวิทย์เดี๋ยวก็ยา
เออเมื่อวิทย์แล้วก็ยา
อืม
บ่เว้า
อยากเอาไผก็เอานะคันว่าวิทย์กันแล้วนั่น
ต่อไปอีก
อืม
แม่นนอกจากว่าเจ้าสิเอาไม้อีก
คอยบ่ได้ห้ามว่าโอ้ย เออคอยก็เอาไม้คือกันกับเมียบ้านกลางเมืองนี่คอยก็เอาไม้นี่เอาอัน บุญโฮมนี่ บัดนี้บุญโฮมเมื่อคอยก็สิเอาไม้อีกจักสิแม่นชื่อใดแล้วบัดนี่นะ
อืม บุญ
ยังบ่ฮู้เนาะ
เออบ่ฮู้
บุญมาบัดนี้
หากแต่ว่าผู้ที่พาไปนั่นไปเลือกเอา
อ่าต้องไปเลือกเอาเลย
ไปเลือกเอาเลย
บ่ให้กลัวรถกลัว
เอาเลย
เอ้า
เสื้อผ้าใช่ตุจาน
เขตเขามันเป็นนั่นเด้
อ้าว
แมลงว่าเห็นว่าโอ้คนนี้งามเนาะพอเบิ่งคนนั้น ไปบอกโลดแมลงเนี่ยออกไป เว้ากันว่าลิ้นกันเนาะมันมีบ่อนลิ้นแล้วเธอก็หงเฮียน
อ้าว
เอา
แล้วเธอเขาก็ให้ตูบเมียนอยู่หน้าเขาอยู่ป่า
โอ้ เฮ็ดตู้แบบคือประตูอยู่ผู้เดียวแบบนี้เนาะ
เออ เออเออ
อ๋อ
ตามมันผู้รายงานผู้ที่พาไปนี่จับได้บายได้จะอันบายนุ่มดมแก้ม
อ่ะ
ผู้ชาวนั่น
แต่เฮ็ดบ่ได้บ่
หากแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
เอาแล้ว
เอออย่างชี้ได
พอตู้สิอดได้บ่แบบนั้น
ฮะ
อดได้อยู่บ่
โยบ่ได้ก็มันที่เขาเนาะเขาก็อดเอาแล้วที่ไหนใบเบิ้ง
ย่าเด้ตุจาน
แต่อดบ่ได้เด้สมมุติว่ามัน
ของมันก็น้อยใหญ่ไปได้เฮาเห็นแล้วบัดนี้
สมมุติมันอดบ่ได้เด้พอตู้เห็นได้ไหน
อืม
อดบ่ได้ได้อยู่เขาว่าไปโรงเรียนตัวนั้น
อ๋อ
เอาเงินให้เขาเลยได้
เอ้ย
แต่ว่าเห็นในเฮือนเขาบ่ได้เนาะ
เอายาดอกตุจานเลยเนี่ยนะ
บ่ได้ได้เฮ็ดเฮือนบ่ได้กินควายโลด คันอยู่ป่านั่นได้โลด
อืม
แม่นอันนั้นแล้วจังอันนั้น
ยามันนอกคันมันเป็น
ยามันดอกเรื่อง
ก็อย่ามันดอกเออ
ดังนั้นน่ะ
นะเออ
อย่ามันดอก
อืม คอยจะว่าเขามานี่
หากแต่ว่าเอ้าตุจานสิไปกับไผเลยนี่นะ
เออก็มีเบาพรแน่เบามีหยังแน่อยู่บ้านน้องกะลองนี่สิพาไป
โอ้บ่พรสิพาไป
เบาพรก็พาไปเนี่ยเบาแลก็สิไปนี่
บ่แรกก็สิไปอีก
เบาแลนี่ก็สิไปนี่เบาแลก็สิมานี่เนี่ยมานี่นั่นมาเว้ากันนี่มื้อใดสิไปสิไปแล้วก็โทรนัดกันแล้วเบาแลว่าเจ้าจะเอารถใหญ่รถใหญ่นั้นลูกข่อยบ่ทันส่งมา
อืม
อืม
ยังอยู่เมืองไทยพุ่น
รถน้องเนี่ยจ้ะ
รถน้องโอ้ยบ่เอาไปดอกจ้าจ้าจ้า
น้องบ่ไปนำบ่
ไปเขาเอาไปใช้มันก็ไปหั่นแหละน้องนั่นหักข่อยบ่เอาไปนะ
อืม ยันหวะ
หืมหืม
ยันว่าสิเอาน้องไปนำ
สิขี่รถจักรนี่ไป อืมไปม่วนนี่ชามชี้มือพุ่นจังสิมา
อืม
อืม
ของผู้เขาพาไปนั่นเขาว่าบ่ได้แล้วบ่บ่ยอมมา
อืม
โยก
อืม
ไปรู้แล้วมีปัญหาหยัง เฮียนะ
ตุตุจานบ่ได้ย้านหยังเนาะตุจานเนาะ
เอาแล้ว ยันไปยังเคยไปเลยเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
อืมชี้ดอกก็ไปเนาะ
ตุจาน
อืม
มากี่ว่าสิได้อยู่นำกันเนาะ
เออ
เมื่อป้ากันแล้วป้าบุญโฮม
โอ้ยคอยเว้านั่น
หรือว่าเราเมื่อหรือว่าเรามีเหตุผลของเราแหล้วเนาะ
คอยเว้าแล้วตั้งแต่เรามาผมเล่าก็เว้าว่า
แล้วกับป้าทรัพย์สินทางนั้นบ่ได้ไปจักแล้วตุจานเลย
คันชิเมื่อชินี้ก็ชิเว้าชะก่อนเอื้อยน้อง
อืม
เออเท่าแก่แนวโฮมพบ้านฉันจาก บัดเมื่อแล้วก็ชำกันกับอีอัน บ้านนาธาตุอีแยง
อืม
อีแยงมานี่เฮงเมื่อเนาะอีเฮงเมื่ออีแยงมานี่เอานี่
อืม
อีแยงมานี่โอ้ยคอยบ่คอยบ่เฮ็ดคืออีแหงดอก คันคอยชินี้ชิเมื่อคอยก็ชิหาอ้ายหาน้องมาเว้าชะก่อนคอยจักชิเมื่อ
อืม
คอยบ่เมื่อไว้คืออีแห้งดอกคอยบ่เฮ็ดคืออีแห้งดอก
อืม
ได้อันนี้ก็เล่าเทิงคือการพุ่นคนบ้านนั้นอันนั้นพุ่นคนนั้น อันนั้นพุ่น บัดนี่บัดบัญชีเมื่อนั่นก็สิแม่นมันเว้าคือคักมันเว้าแม่นความมันอะไรบ่เถียงอีกอีแยงนี่
อืม
อืม
มื้อนั้นแหละลูกว่างัวบ่เห็น
อืม
เออ
มาหางัวนี่กว่าแม่ว่ะ
อยู่บ้านพุ่น
เอออยู่บ้านพุ่นเลย แล้ว เอาเก็บเอาบักถั่วเต็มกระตาไปขายบักถั่วน
อืม
อืม
ำเมื่อนำทางนั่นเมื่อฮอดบ้านแล้วก็ เห็นแล้วงัวนั่น
อืม
จักงัวบ่ได้เหี้ยไผจัก มา ค่ำได้เนาะสามโมงแล้วไปเมื่อว่ะ
ประตูมาบ่
เอ้ยข่อยบ่ได้เมื่อได้ ข่อยบ่เมื่อ ข่อยบ่เมื่อดอกว่าซั่นอ้าวบ่เมื่อแล้วเฮาก็จับเอากระตาลของกระตายใช้บักถั่วนี่ใช้กระ
อืม
รถเฮาแล้วก็มา มาแล้วนี่สองสามมื้อก็พาหลานนี่ไปถาม ไปเลยไปในไหนน่ะไผเมื่อได้เออบ่เมื่อแล้ว บ่เมื่อได้ ค่อยก็อย่าเลย
โอ
ค่อยจะไปเอาอันอีนายโฮมนี่
้
เออต
นี่นะ หักบ่แม่นแต่อีนายโฮมนี่ป้าเรานี่ค่อยขึ้นผู้ใดกับทิดอ่อง
อืม
ไปขอเมียอยู่บ้านฉับพุ่น
โดย หากได้ว่าท่านท่านได้เอามาเนาะ
บ่ได้ผู้นั้น บ่ได้
สอยคำจำในตอนนั้นเนาะว่าสิเอามาแหละ
เออบัดนี้ยาบ้านผักนี่ค่อยไปค่อยเชียร์เงินห้าล้านแปดแสนนี่
อืม
ค่อยขึ้นเชโปนนี่บัดนี้กับคนพลานนี่พา
เอาตูจานตอนนี้ยังมีผู้สาวโทรมาอยู่บ่
อืม
บ่
บ่มีบ่ผู้สาวโทรหาตูจาน
บ่มีบ่มี บ่มี
เห็นว่าเลิกกับลูกกับเมียแล้วเห็นข่าวแล้วสิมา
หืม บ่บ่บ่
อยู่นำ
บ่บ่มีบ่มีบ่มีแน่นอนมิดเชียมิดอันจัด
อืม
มิดอินซิมเนาะ
ของพ่อว่ามันมันใหม่ๆนี่เด้ใหม่นี่ล่ะหาหักเหมือนคันเฮิงนั่นบ่อึด
อืม
อีกจะเก้ามือที่มีต่อไปนั่น
อ๋อ โทรบุญวันบุญวัน
บ่แม่นว่าอันบ่แม่นว่าอันนั้นจนมานอนนำ
อ๋อตัว
อืม
ฮอดเชียงขวางหลวงพระบางมันมาใกล้ไปได้หลวงพระบางกับเชียงขวาง
อืมอืม
จนมานอนนำข่อยอยู่เฮือนนี่เออ
ช่างว่าแท้ตุจาน
ว้า
เอาโก้ยคนปฏิว่าอมหอมจัง
ว
เรื่องจริงบ่ตุจาน
ฮะ
เรื่องจริงบ่นี่น่ะ
เอาแล้วก็ถามแล้วแหละบ้านใกล้จนค่อยเมื่อชงเขาก็เห็นอยู่บ้านหัวเมานี่เขาว่า
เออ
อืม
คือว่างามแท้เป็นยังจะเมื่อชง
อืม
มันบ่แม่นเขามาทดสอบเบิ่งคือกันกับอันผู้ชาวว่าเจ้าสิได้แท้บอกคือหนึ่งแปดเถื่อนั่น
อืม
เออบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นมานอนเป่านอนปัวบ่ตุจาน
อัน
บ่มาอลีได้บ่แม่นอันนั้นได้
โอ้
อืม
มานอนน้ำลี
บ่ยันว่าบ่แม่นมานอนนำเรื่องชู้สาวมานอนเป่านอนปัวตู้จานเป็น
โธ่ บ่บ่บ่
แม่
เป็นหมอเป่าเด้
นอนน้ำข่อยลี
มาต่อ
อันเลย
นั่นเพียงอีก
มากับมาผู้เดียวซ้ำ
เอาก็มาผู้เดียวละมาช้องแต่ว่าผู้หนึ่งขึ้นพุ่นขึ้นวิละพุ่น
อ๋อ
โอ้เอาเลยตู้จาน
ขึ้นไปหาผัวมันอยู่พุ่น
อะไรโทรมาแล้ว
ค่อยบ่แม่นค่อยสิไปโม่ไปที่คุยกันซั่นสิบ่บ่บ่
ที่ลึก
แม่นแม่นแม่นความประตู
อืม
เชื่อเชื่อเชื่อ
นี่หยัง
มาแล้วมาแล้วจะเกี่ยวเข่าเมื่อเลยเลย
เฮิงบ่ได้
เอ้าเขายังสีเข่าเขาอยู่ดิมาแล้วเขาเขาอ่ะ
เออแมลงบ่จะเขียวมา
เออ
เออแมลงก็ได้
รถอย่างนี้พี่รถมาแล้วไม่เอาเข่ามาส่ง
เออเออปลาอยู่พุ่นแล้วปลาอยู่เฮือนโตพุ่นแล้วโลดนั่นเสียไม้ไปช้างเต็มบ่มีทางไป
เข้าเข้ากินไปเลยครับทุก
แม่งก็
เข้าบริมีเข้าทุก
บ่มีกระยาเต็งชีหุงเอาเขาเจ้าเดี๋ยวดอกกันพังมือเขามาก่อน
เออ
เออของเขาเต็งหนึ่งน้อยเดียวนึงเขาบ่พอถ้วยซ้ำอ่านั่นแหละเท่านั้นแหละเออเออแมลงจะเอามาก็ได้
เอ้าแม่ป้าโทรมาเร็ว
จักแล้ว
วิดีโอคอลเลยฮะเปิดกล้องเลย
เออนั่นเนาะ
ครับตก
อันเด้เอาเดี๋ยวถามเลย
อย่างคือก็คือ
สบายดีแม่ป้า เป็นจะได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ทางนั้น
อืม
อยู่ดีมี
อืม
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ทางนั้น
เออเขาอยู่อยู่
เพิ่นบ่ได้สิมาถามมึง
โอ้มื้อใดสิมานั่น
ว่าอยากบ่ได้เมื่อหรอกของว่าให้เพิ่นลงมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มาบ่มาอยากบ่ได้เมื่อ
อ้าว โอ้ย่านบ่ได้มาเนาะ โดยโดยโดย นี่เด้พี่น้องเด้
อืม
แม่ป้าย่านเราบ่ได้มาเนาะแม่ป้าเนาะ
อ่าเดี๋ยวไหนเราเอาลูกกับเมียได้ว่าเราบ่มาเราบ่มีผู้เบิ่งแลดูแลเรา ถามไปเบิดโดน้ำเบาแพ้
อืม
นั่นดอก
ครับ
โทรศัพท์ฮอดได้บ่แม่ป้า
ก็ฮอดแล้วมันจะโพกไอ้คนสั่งจะเอาไม่ใช่โพก
โอ้ <laughs> ยันว่าเปลี่ยนเฟซใหม่นะ ตุจานโอนเงินมื้อให้เท่าใดอะน่ะ
เรียน เรียนนะหากยังเองเองเองเดียว โพกก็ยังบาดข้างบาดโบ
โอ
ถาม้เบิ่ง ผู้จัดชูชูส่งเงินมาอยู่
ดูจานส่งเงินมื้อให้เท่าใดแม่ป้า
ตรงมาร้านนึงเขาก็ว่าจับนี่แหละ
โอ้ โดยโดยแต่ว่าแม่ป้านี่ตัด
เพิ่นหันแล้วคอยถึงเมื่อคอยว่าเรื่องเมื่อกับเมื่ออยู่เหรอคอยว่าข้องว่ามาเว้ากันยกเสื้อก่อนคอยก็บอกว่า อันนี้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่มาอยากให้คอยถึงเมื่อพูด
โอ้ แม่ป้าน่ะอยากให้ตู้จานลง
เมื่อเว้าอยู่พูด
ลงไปเว้ากันก่อนเนาะจังสิมาพร้อมกันเนาะ
อืม เออมันก็ธรรมดาจ้ะเนาะ
อืม
อืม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 มีเรื่อง ให้เถียงผิดกันก็ต้องอยากให้เว้ากันก่อนว่าซั่นเนาะ บ่อยากให้
เออใครอยากให้เว้ากันก่อนอันนึงอันสองมา
เฮ็ดให้เว้าอีกเทื่อนะ
จาก เรื่องข้าวแก้วชิ้นดองหันแหล้วของบ่ข้างไห้เนาะถ้าก็ให้เงินหมื่นเดียวมีแค่เงินหกอ่ะ ของเว้ากันว่าข้ามบาทหนึ่งก็อยากให้มันเฮ็ดมันตกมันแตกแล้วมันขาด
โอ
เอ้อของว่าพักกันว่าเดือนที่สองวันที่ที่หา
คำ คำนี่ท่านได้ให้บ่
ในบทบันทึกสัญญาเขาก็มีเบิดบ่แม่นว่าบ่มี
อื
โอ
ม้
คำนี่ท่านได้ให้บ่แม่ป้า
เออ
โอ้ ตุจานหาสิให้หมื่นหนึ่งบ่
เขาให้เงินหมื่นเดียวสิมีอีจัง
เอาก็มันบ่มีเนาะมาก็มาเห็นอยู่
โอ้
คอยก็จะเอาหัวให้มอบให้มันแล้วมันทั่ว เราก็
อ่า
บ่นั่นนั่นจักเช่น
ตอนเว้ากันนี่คำบาทหนึ่งเงินจักล้านแม่ป้า
บ่ตกครับมาแล้ว
ก็ว่าว่าแต่ตารองหันคำบาทหนึ่ง
อืม
บาทนี้อันขอเมื่ออยู่น้ำเพิ่นหันอันผูกแขนหันต่างหากข่อยเว้าจังซี่
โอ้โดยโดยโดย
บาทนี้ก็มาล่ามันแล้วเมื่อคันรขอเมื่อมันก็มีของผูกคอผูกแขนแล้วคันว่ามาอยู่น้ำข่อยข่อยก็บ่ว่าข่อยก็สิว่าจัง
โดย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 
อันนี้คันว่าขอเพิ่นว่าขอเมื่อพูดเออคันขอเมื่อพูดมันผูกแขนต่างหากไหลเขาก็ว่าเลยเด้
เออ อ๋อ
เพิ่นก็ว่าหับก็ถ้าทำแต่จังซั่นก็ก็บ่ว่ามีบ่มีก็ให้เว้ากันความดีซะ
โดย
มาเว้ากันเออมันแต่อันนี้ละว่า เคยไปทำบ่พ่อข่อยไปอยู่จังซั่นก็เว้าให้ข่อยนั่นแหล้วข่อยก็ก็ข่อยสิเครียดก็ข่อยสิมา
โอ้
เว้าให้ข่อยแล้วก็ไปแล้วโทรศัพท์ก็เอาไปสูบไปตีเฮ็ดให้คือเฮ็ดกับข่อยคือบ่แม่นคนนี่ ข่อยก็บ่จักสิอยู่คือกันเนาะ
โอ้ แม่ป้า เลย เมื่ออยู่บ้านเนาะ
เออข่อยก็มาอยู่พี่ข่อยก็บ่ว่าแหละถ้าเพิ่นอยากมาอยู่นำข่อยก็มาข่อยก็บ่ว่า
โอ
ข่อยบ่ว่าจะว่าขา
้